ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ซุปเปอร์แมน หลับตา ตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปลัมปลาอันจา ข้อ12ก็เป็นข้อสุดท้ายของน้องแบงค์ละ ลูกและครอบครัว มีความคุ้นเคยสนิทสนมกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพและมีชื่อเสียงมาก ท่านเอ็นดูลูกมาก เป็นสิ่งที่ลูกภาคภูมิใจเหลือเกิน ลูกอยากทราบว่าลูกกับผู้ใหญ่ท่านนี้ มีความสัมพันธ์กันมาอย่างไรเนี่ย เคยสร้างบารมีร่วมกันมาก่อนหรือไม่ อย่างไรครับ ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่สุภชัย หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ โอ้โหคำถามก็มีอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปตอบกันยังไงเนี่ย เอาไงดีกันเนี่ย
เอาต่อเลย
ก็ ในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้มีแคว้นเกิดขึ้นอยู่มากมายหลายแคว้น ก็ประเทศย่อยๆนั่นแหละแคว้นนี่นะจ๊ะ ประเทศเล็กประเทศใหญ่ แต่ละแคว้นก็มีขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้าง ตามแต่ลักษณะภูมิประเทศ จำนวนประชากร และก็ความเจริญรุ่งเรืองของแคว้นนั้นๆ สำหรับแคว้นของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่ง ซึ่งชาตินี้ก็มาเกิด ขณะนี้กำลังใช้ชีวิตร่อนเล่พเนจรดังนกขมิ้นเหลืองอ่อน ในชีวิตที่ไม่อยากจะร่อนเล่พเนจรในช่วงจังหวะชีวิต แต่จำต้องร่อนเล่พเนจรเนี่ย ทั้งหมดนี้ล้วนมีเหตุทั้งสิ้นนะจ๊ะ เรื่องนี้มีเหตุ ถ้าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมหรือหลอบกรรมมาเนี่ย ซึ่งเป็นกฎแห่งเหตุและผลเราก็จะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น สำหรับแคว้นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่ง ซึ่งขณะนี้กำลังใช้ชีวิตร่อนเล่พเนจรดังนกขมิ้นเหลืองอ่อน ในช่วงแรกๆแคว้นของพระองค์ จัดเป็นแคว้นขนาดกลางค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเมื่อพระองค์ทรงเริ่มขยายอาณาจักร โดยการเข้าไปยึดครองและรวบรวมแคว้นเล็กแคว้นน้อยที่อยู่รอบๆแคว้นของพระองค์ได้เป็นผลสำเร็จ ก็เป็นผลทำให้ แคว้นของพระองค์กลับมีขนาดที่ใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ส่วนสาเหตุสำคัญที่ทำให้ พระองค์ทรงตัดสินใจขยายอาณาจักรในครั้งนี้เนี่ย มันมีเหตุผล คือในความเป็นจริงแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ทำไปเพื่อตัวเองนะ หรือทำไปเพื่อการแสดงอำนาจ ในฐานะของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่แต่อย่างใด แต่ที่พระองค์ทำไปเนี่ย มันล้วนทำเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนในแคว้นน่ะเป็นหลักเลย คือไม่ได้เพื่อตนเองเนี่ยแต่เพื่อ ประโยชน์สุขของแคว้นของมหาชนในแคว้นนี่นะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะ คือนับตั้งแต่วันที่พระองค์ได้ทรงขึ้นครองราชย์นั้น พระองค์ทรงเป็นพระราชาที่เข้าถึงประชาชน จึงเป็นผลทำให้พระองค์ทรงเข้าใจ สภาพชีวิตความเป็นอยู่ ที่แท้จริงของประชาชน
เอา
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่ภายในแคว้นเนี่ย มักจะเป็นคนที่มีฐานะยากจน และก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบาก ด้วยเหตุนี้แหละ จึงเป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้พระองค์ทรงพยายามคิดหานโยบาย รวมถึงวิธีการต่างๆที่จะทำให้ ประชาชนทุกคนภายในแคว้น มีความสุขและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอ้าว ซึ่ง ฟังอยู่ป่ะจ๊ะ นโยบายของพระองค์ในช่วงแรกๆนั้น ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ และการศึกษาของคนในแคว้นเป็นหลัก และเมื่อพระองค์ทรงเริ่มดำเนินนโยบายตามที่พระองค์ทรงคิดเอาไว้ ก็เป็นผลทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ยังไม่มากพออย่างที่พระองค์ทรงตั้งใจเอาไว้ และ เมื่อ ผลจากการดำเนินนโยบายไม่เป็นไปอย่างที่คิด พระองค์จึงทรงพยายามวิเคราะห์ถึงสาเหตุต่างๆว่ามันเพราะอะไรนี่นะ จนพบว่าการติดต่อซื้อขายเฉพาะในแคว้นของตัวเองเนี่ย คงไม่เพียงพอที่จะทำให้เศรษฐกิจภายในแคว้นขยายตัวหรือเจริญก้าวหน้าได้อ้าว นี่นะ <laughs> ด้วยเหตุนี้เนี่ย พระองค์จึงมีนโยบายที่จะขยายการค้าออกไปนอกแคว้นโอ้ export <laughs> นี่เนาะ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่นำนโยบายไปลงมือปฏิบัติจริงๆเนี่ย ผลที่ได้กลับติดขัดและก็ไม่เป็นดังที่ตั้งใจเอาไว้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่านโยบายทางการค้า ของแต่ละแคว้นมีความแตกต่างกัน ซึ่งผู้นำส่วนใหญ่ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลัก ในแคว้นอื่นนะจ๊ะ ผู้นำส่วนใหญ่ของแคว้นอื่นส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะจ๊ะ ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลัก อีกทั้งผู้นำในแคว้นต่างๆก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับนโยบายการทำการค้า ระหว่างแคว้น โดยมักจะเรียกเก็บภาษีผ่านทาง ระหว่างแคว้น ในราคาที่สูงลิ่ว คือพอจะผ่านไปขายแคว้นอีกแคว้นหนึ่งก็ เก็บภาษีซะแพงเลยเนี่ย จนเป็นผลทำให้เหล่าพ่อค้าที่เดินทางไปค้าขายในต่างแคว้น ได้ผลกำไรไม่คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไป เพราะถูกเก็บภาษีผ่านทางเนี่ย มันแพงไป นี่นะจ๊ะสินค้าก็ต้องขึ้นราคามั่งแต่ขึ้นราคามากขายไม่ออกก็ต้องลดราคาลงมาอีกนี่ก็เลยไม่คุ้ม กับเงินที่ลงทุน ตามทันไหม นอกจากนี้เนี่ย ยังมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยในระหว่างการเดินทาง ที่บรรดาพ่อค้าและนักธุรกิจจะต้องมาเสี่ยงภัยกับกลุ่มโจร ที่มาคอยดักปล้นสินค้าระหว่างทาง ซึ่ง กลุ่มโจรที่มันดักปล้นสินค้าระหว่างทางนั้น ก็มีทั้งที่เป็นโจรจริงๆ และก็เป็นคนที่ทางการของแคว้นต่างๆแอบส่งคนปลอมตัวมาเป็นโจร เพื่อดักปล้นสินค้าของอีกแคว้นไปแบบหน้าตาเฉยโอ้ เห็นไหมเจ้าเรื่องนี้มันมีเหตุนี่ ด้วยสาเหตุดังกล่าวตามทันไหมจ๊ะ จึงเป็นผลทำให้นโยบายทางเศรษฐกิจระหว่างแคว้น จึงไม่ประสบผลสำเร็จดังที่พระองค์ทรงตั้งใจเอาไว้ นี่ไหมจ๊ะ อ๋อ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าเจ็บกระดองใจ ไปเจอทั้งโจรจริงกับโจรปลอม <laughs> ปลอมเป็นโจร <laughs> ด้วยเหตุนี้แหละจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระองค์ทรงมีความคิด ที่จะขยายอาณาจักรและรวบรวมแคว้นต่างๆให้กลายเป็นแคว้นใหญ่แคว้นเดียว เพราะถ้าพระองค์สามารถรวบรวมแคว้นต่างๆเข้าด้วยกันเป็นผลสำเร็จ ก็จะทำให้การค้าเนี่ยสามารถ ทำได้อย่างสะดวกสบาย และการเดินทางระหว่างแคว้นก็จะมีแต่ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมื่อการค้าแต่ละแคว้นสามารถขยายตัวออกไปในวงกว้าง ก็จะเป็นผลทำให้เศรษฐกิจโดยรวม มวลรวมเนี่ยนะจ๊ะของแต่ละแคว้นมีความเจริญรุ่งเรืองในเวลาอันรวดเร็ว ดังนั้นถ้าเศรษฐกิจภายในแคว้นดี ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในแคว้นนั้นก็จะดีขึ้นตามไปด้วย นี่จ้ะ ตามทันไหม และก็ ด้วยความที่พระองค์ทรงเป็นพระราชา ผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด รอบรู้ สู้งานปฏิภาณไวใจบริสุทธิ์อ้าว <laughs> อีกทั้งยังเป็นผู้ ที่มีวิชั่น วิสัยทัศน์กว้างไกลอ้าว จึงทำให้ในช่วงที่พระองค์กำลังทรงวางแผน เพื่อรวบรวมแคว้นต่างๆเข้าด้วยกันอยู่นั้น เศรษฐกิจภายในแคว้นของพระองค์ก็ดีขึ้นตามลำดับ เมื่อเศรษฐกิจภายในแคว้นเริ่มดีขึ้น พระองค์จึงเริ่มรวบรวมกองกำลังทหาร จนทำให้กองกำลังทหารภายในแคว้นของพระองค์ กลายเป็นกองทัพขนาดใหญ่ ที่มีความเข้มแข็งและน่าเกรงขามยิ่งนัก ทีนี้เมื่อแคว้นต่างๆที่อยู่รอบๆทราบข่าวว่าพระองค์กำลังสั่งสมกองทัพ ผู้นำของแคว้นต่างๆก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหว หวั่นเกรงกับกองกำลังทหารของพระองค์เป็นอย่างมาก และโดยเหตุนี้แหละ ผู้นำของแคว้นต่างๆจึง ระดมกองทุนและเร่งจัดเตรียมกองทัพของตนเองบ้าง โดยใช้วิธีเรียกเก็บภาษีจากประชาชน ที่อยู่ในแคว้นของตนมากขึ้น จนเป็นผลทำให้ประชาชนในแคว้นต่างๆได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลย ตามทันไหมจ๊ะ ทันนะ และเมื่อ พระองค์ทรงวางกลยุทธ์ที่จะรวบรวมแคว้นต่างๆเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมว่าเรื่องมันจำเป็นที่จะต้องรวบรวมแคว้นเนี่ย ด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะจ๊ะ ก็สั่งสมกำลังกองทัพขึ้นมา เมื่อพระองค์ทรงวางกลยุทธ์ที่จะรวบรวมแคว้นต่างๆเสร็จเรียบร้อย พระองค์จึงเริ่ม ปฏิบัติการ ส่งหน่วยมอสซาด แทรกซึม เข้าไปปลอมปนอยู่ตามแคว้นต่างๆ นี่จ้ะ บางคนก็ปลอมไปเป็นพวกพ่อค้านักธุรกิจ ยังกันในหนังเลย บางคนก็ปลอมไปเป็นคนงานหรือคนครัว เคสนี้นี่เนี่ย ถ้าทำเป็นเรื่องราวได้2 ชั่วโมงเลยแหละ นี่นะ บางคนก็ปลอมไปเป็นคนงานหรือคนครัว ที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการหรือในเขตพระราชฐาน ของแคว้นต่างๆเป็นต้น เมื่อหน่วยแทรกซึมได้เข้าไปอยู่ในแคว้นนั้นๆได้สักระยะหนึ่ง เราก็จะให้หน่วยแทรกซึม พยายามทำทีเข้าไปตีสนิท กับกลุ่มข้าราชการชั้นต่างๆ ตั้งแต่ระดับบนยันระดับล่าง เมื่อหน่วยแทรกซึมคนใด สามารถเข้าไปตีสนิทกับข้าราชการในแคว้นนั้นๆได้เป็นผลสำเร็จ พระองค์ก็จะให้หน่วยแทรกซึมคนนั้น ใช้วิธีการสากล ให้สินบนแบบแยบคายอ้าว นี่นะจ๊ะ โดยการมอบข้าวของเครื่องใช้ หรือเงินสนับสนุนเป็นการส่วนตัว ให้กับข้าราชการคนนั้นอยู่เรื่อยๆโอ้นี่นะจ๊ะ ส่วนเหตุการณ์หลังจากนี้จะดำเนินเป็นอย่างไร นี่ หน่วยแทรกซึมจะทำงานสำเร็จหรือไม่ โปรดติดตาม
ตอนต่อไป